คนทำกิน Channel สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำชาเขียวนมสดนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมกันนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีชาเขียวใบชาเขียวตรามือนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ผมจะใช้เครื่องกลั่นน้ำกาแฟสดนะครับ ในการกลั่นน้ำชาเขียวนะครับ น้ำชาเขียวที่เราต้องการคือ 80 ml นะครับ ข้อดีของการใช้เครื่องชงกาแฟกลั่นน้ำชาเขียวก็คือ จะทำให้ได้น้ำชาเขียวที่มีกลิ่นหอม แล้วก็ไม่มีกากของใบชาผสมนะครับ หลังจากนั้นก็ผมจะใช้ครีมเทียมนะฮะ2ช้อนโต๊ะนะครับ ชงให้ครีมเทียมละลายนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว 1ช้อนโต๊ะครับผม ชงให้น้ำตาลทรายละลายเช่นกันนะครับ <coughs> ทำด้วยนมข้นจืดนะครับ 20 ml ครับ แล้วก็นมข้นหวาน 15-20 ml นะครับ แล้วก็ชงส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ วันนี้ผมจะใช้แก้ว 18 ออนซ์นะครับ เทน้ำชาที่ได้นะครับลงบนแก้วที่ใส่น้ำแข็งเตรียมรอไว้นะครับ มันจะได้เต็มแก้ว 18 ออนซ์พอดีตามส่วนผสมนี้นะครับ แล้วก็เราจะแต่งหน้าด้วยฟองนมนะครับ ซึ่งนมที่ผมใช้ก็จะเป็นนมสดพาสเจอไรส์นะครับยี่ห้อเมจินะครับ ฝาสีน้ำเงินนะครับเสร็จแล้วครับ เมนูชาเขียวนมสดนะครับทำง่ายๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ